นายพานุวัฒน์สิงห์สาหัสมาฟังคำพิพากษาคดีที่อัยการยื่นฟ้องในความผิดพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากนายพานุวัฒน์ได้ฆ่าแมวจำนวน เก้า ตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาศาลจึงได้พิพากษาจำคุกในความผิดรวม เก้า กระทง กระทงละ สี่ เดือน รวมจำคุก สามสิบหก เดือนแต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก สิบแปด เดือนค่ะ ซึ่งโทษจำคุกไม่รอลงอาญาเนื่องจากจำเลยเคยมีประวัติต้องโทษคดีอาญา ขณะที่ญาตินายพานุวัฒน์ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัว แต่คำร้องได้ส่งให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวได้หรือไม่ ทั้งนี้นายพานุวัฒน์ถูกส่งตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ระหว่างรอผลคำตัดสิน สำหรับนายพานุวัฒน์เป็นผู้รับเลี้ยงดูแมวหลายตัวจากผู้ที่ประกาศลงใน เฟซบุ๊ก ชื่อโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรจัด ต่อมามูลนิธิ Watchdog เพื่อสุนัขได้รับร้องเรียนว่า กลุ่มผู้รักแมวร้องเรียนจากกรณีผิดสังเกตที่นายพานุวัฒน์รับแมวไปเลี้ยงดูแต่ไม่เคยรายงานเกี่ยวกับแมวที่รับไปจนไปสืบทราบว่านายพานุวัฒน์ได้ฆ่าแมวซึ่งมีหลักฐานเป็นซากลูกแมวหลายตัวที่บ้านพักของนายพานุวัฒน์ค่ะ